สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนคลับกล้วยไม้ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องกล้วยไม้ละครับ เพลินๆ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ของมัจฉาหม่อนไข่ มัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่นะครับ ก็ออกดอกแบบนี้ครับเนี่ยดอกมันก็จะกึ่งๆระหว่างมัจฉาเหลืองกับหม่อนไข่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกของช้างผสมครับ มันเป็นช้างบางกอกนะครับ ก็คือเป็นพวกช้างผสมกับบางกอกซันเซ็ต ข้อเด่นของช้างบางกอกก็คือ เอ่อ จะออกดอกทั้งปีฮะ ปกติพวกช้างทั่วๆไปเนี่ยมันจะออกดอกปีละหนึ่งครั้ง ก็คือประมาณสักธันวามกราอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าช้างบางกอกเนี่ยมันจะไม่ออกดอกปีละหนึ่งครั้งนะครับ มันจะออกดอกบ่อยๆเมื่อต้นสมบูรณ์นะครับ มันก็จะออกไปเรื่อยๆปีหนึ่งนะ ต่อต้นเนี่ยก็ประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งครับ นี่ก็คือเป็นลำต้น อันนี้เป็นช้างการ์ตูนครับ ช้างการ์ตูนนี้จะออกดอกปีละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนช้างบางกอกเนี่ย สามสี่ ครั้งนะครับ ก็กลิ่นหอมทั้งช้างการ์ตูน แล้วก็ทั้งช้างบางกอกนะครับ ก็จะมีช้างแดง ช้างเผือก ช้างส้ม ช้างชมพู ราคาต้นขนาดนี้เนี่ยครับ เอ่อ ช้างบางกอกเนี่ยต้นที่จำหน่ายอยู่ก็ประมาณ สองร้อย บาท ส่วนช้างอื่นๆราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ไลน์ที่ผมให้ไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ฮะต้นของ เอ่อ อันนี้ก็คือช้างบางกอกครับเนี่ย ต้นเหล่านี้เนี่ยก็แทงช่อบ้างแล้วเนี่ย เอ่อ เวลาดอกบานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันสวยงามแล้วก็ข้อสำคัญมีกลิ่นหอมมาก ส่วนอันนี้เป็นเอื้องกุหลาบผสมกับกุหลาบโกกิผสมนะครับเนี่ย กุหลาบโกกินี่ก็จะออกดอกในช่วงที่มัน เอ่อ หน้าฝนกลางๆฝนสิงหาเนี่ยแหละครับ ก็จะออกดอกแล้วล่ะครับ เนี่ยออกบานทนสวยงามหอมระรื่นนะ ส่งกลิ่นหอมโชยโรยระรื่นเนี่ยกุหลาบโกกิต้นหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เลี้ยงง่ายนะ พวกนี้ไม่ต้องการเครื่องปลูกนะครับ เอาไปแขวนแขวนไว้ตามต้นไม้ ให้รากมันเดินไปตามต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื้นร่มเงาจากต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอื้องกุหลาบที่เลี้ยงง่าย ส่วนอันนี้เป็นเอื้องสายเนสเตอร์นะครับ เนสเตอร์ผสมกับสายเชียงใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยเรียกชื่อมันว่าเนสเตอร์เชียงใหม่ ข้อดีคือเลี้ยงง่ายแข็ง ชอบอยู่กับต้นไม้นะครับ แล้วก็ออกดอกเนี่ยนะ มีตะเกียง ซื้อแล้วมันก็จะแพร่พันธุ์ได้เร็วนะ เอาตะเกียงนะไปขยายพันธุ์ได้เร็วมาก แข็งแรงสายเล็ก แต่ว่าสายแข็งเหนียวทนนะครับ ไม่ค่อยตายง่ายละครับ เนสเตอร์เชียงใหม่เนี่ยครับเนี่ยสายแข็งออกดอกประมาณสักกุมภากุมภาเวลาก่อนจะออกดอกมันจะทิ้งใบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะพรั่งพรูทีเดียวนะครับ สีชมพู ชมพูออกน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวยังไม่มีมันถ่ายรูปเก็บไว้ตรงไหนไม่ทราบนะฮะ ในกอหนึ่งขนาดนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อ่ะมาดูต่อไป อันนี้เป็นดอกของมัจฉามัจฉาเหลืองผสมหมอนไข่นะครับก็มันมีมัจฉาชมพูด้วยนะครับก็นี่มันถ่ายมันบานตอนช่วงหน้าฝนแต่ถ้าเป็นช่วงประมาณสักกุมภามีนาเมษาเนี่ยจะพรั่งพรูอันนี้เป็นเหลืองจันตาจุดนะครับตาเดียวนะฮะเหลืองจันนี่ก็จะออกดอกนอกฤดูอันนี้ปกติมันจะออกโน่นแหละครับมกรากุมภาอันนี้มันออกนอกนอกฤดูก็เลยถ่ายมาให้ดูเหลืองจันอันนี้เหลืองจันปลอดนะครับเหลืองจันปลอดอันนี้ก็จะมีพันธุ์จำหน่ายนะครับทั้งเหลืองจันจุดและเหลืองจันปลอดเนี่ยกระถางหนึ่งก็ แต่ปลอดเนี่ยจะหายากหน่อยนะครับจุดเนี่ยก็จะกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอากระถางเล็กๆไปรวมกันก็จะกลายเป็นกอใหญ่นะครับนี่ก็เป็นเอ่อมัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่นะครับก็กลิ่นหอมอ่อนๆแต่ว่าสีสันสวยงามเหลืองบาดใจนะครับมีเหมือนบางทีเขาก็เรียกว่ามันเหมือนไข่ดาว <laughs> เหมือนเหมือนไข่ดาวนะเออนี่มันออกดอกตอนช่วงหน้าฝนอันนี้ผมถ่ายมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับโอ้ดูซะเพลินเลยนะครับเนี่ยก็มัจฉาเหลืองผสมหม่อนไข่ครับเลี้ยงง่ายฮะอดทนก็เอาหลายๆตะกร้าไปรวมกันในอย่างกระถางนี้ผมก็ใช้ต้องประมาณสัก สี่กระถางเล็กนะครับผสมกันในตะกร้าไปรวมกันในตะกร้าใหญ่ก็ได้เป็นตะกร้าใหญ่เดี๋ยวเวลากุมภาช่วงกุมภาท่านผู้ชมมันจะออกดอกเยอะมากนะคือคือต่อแขนงเนี่ยมันก็จะออกมาหมดแหละครับเนี่ยนี่ในตะกร้านี้ก็รวมๆกันไว้ประมาณสัก สามสี่ กระถางนะก็เอากับมะพร้าวแช่น้ำยัดยัดยัดไว้นะถ่าย ถ่านเก่าๆด้วยนะครับก็ยัดยัดไว้ในกระถางพลาสติกนี่แหละครับก็ถือว่าเลี้ยงไม่ยากนะครับเนี่ยเจ้าแมลงก็มาเกาะกินเนี่ยโอ้ยศัตรูพืชธรรมชาติแหมมาทำลายความสวยงามของฉันพวกแมลงพวกหอยทากนี่ไม่ได้เลยนะครับพวกแมลงเต่าทองนี่แหมชอบมากเลยนะครับที่จะกินดอกไม้เนี่ยฮะเนี่ยอันนี้ผมก็เอาสักสามสี่สามกระถางมารวมๆกันแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ย เอ่อเดี๋ยวก็ช่วงโน้นแหละครับท่านผู้ชมประมาณกุมภาเนี่ยมันจะออกยกออกดอกเยอะนะเนี่ยกุมภาที่จะถึงนี่แหละนะครับเนี่ยนี่ผมถ่ายประมาณนี้ครับ กันยาอันนี้มันเป็น หม่อนไข่แท้นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้กับต้นไม้อันนี้หม่อนไข่แท้ก็จะออกดอกปีละครั้งเวลามันออกดอกโน่นนะครับแต่หม่อนไข่ไข่แท้เนี่ยถ้าอากาศไม่เย็นพอมันไม่ค่อยออกดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าเอาเอาพันธุ์ผสมไปเลี้ยงดีกว่ามันจะออกดอกง่ายกว่านะครับก็จะออกดอกในช่วงนั่นแหละตามที่ผมบอกประมาณสัก กุมภาถ้าไอ้ของแท้เนี่ยมันก็จะออกดอกยากหน่อยถ้าไม่ใช่บ้านของมันเนี่ยนะฮะตามภูเขาสูงๆมันจะออกดอกยากอันนี้เป็นเหลืองจันทร์ครับเนี่ยตะกร้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยตะกร้าแบบนี้นะฮะเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาหลายๆตะกร้าไปรวมให้เป็นตะกร้าเดียวกันจะได้กอใหญ่บางทีแฟนคลับกล้วยไม้นี่ก็อายุเยอะๆกันแล้วนะครับเหลืองจันทร์กว่ามันจะกอใหญ่มันใช้เวลานานมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้วิธีลัดนะฮะเอ่อเอาสองตะกร้าสามร้อยไปรวมกันอันนี้ผมก็เนี่ยเหลืองจันทร์ปลอดอันนี้ กระถางนี้มีคนจองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งไปให้แล้วนะครับก็เนี่ยร้อยเอ่ออันนี้อันนี้ราคากระถางขนาดนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ เอ่ ก็ ปลอดอย่างที่บอกแล้วก็หายากอย่างที่บอกนะครับมันต้องไปดูช่วงช่วงดอกครับคือส่วนใหญ่มันจะออกมาเป็นจุดหมดนะครับเพราะปลอดเนี่ยมันก็คือมัน มันต้องเอ่อ พ่อปลอดแม่ปลอดมันถึงจะได้ลูกปลอดแต่ถ้าพ่อปลอดแม่จุดมันก็จะได้ลูกจุดนะครับมันจะเป็นจุดหมดนี่อันนี้ก็เหลืองจันจุดมันจะออกดอกเขาเรียกอะไร มันออกเขาเรียก ผ่าเหล่าผ่าฤดูอ่ะปกติมันจะต้องออกโน่นมกรากุมภาแต่บางทีนะไอ้บางบางบางยอดเนี่ยมกราที่แล้วมันไม่ได้ออกไงมันอั้นไว้มันก็เลยมาออกกลางๆเนี่ยนะครับอันนี้ปลูกไว้กับต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นจุดหมดนะครับเนี่ย ก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่มันจะเป็นจุดจุดมันก็แยกออกไปอีกนะครับจุดเดียวสองจุดนะแยกออกจากกันแต่ว่าจุดติดต่อกันจุดเดียวเนี่ยจะมีเยอะหาง่ายครับอ่ะนี่ตะกร้าหม่อนไข่ผสม มัจฉาเหลืองนะครับมันมีมัจฉาชมพูอันนี้ก็ใส่ตะกร้าไว้นะครับอันนี้คือ ให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างที่บอกนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมอยู่ที่สวน วันนี้ก็มาดูกล้วยไม้ยามหน้าฝนนะครับ แล้วก็จะมาดูว่ามันมีอะไรออกดอกบ้าง ถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากสนใจที่จะเอากล้วยไม้ไปเลี้ยงก็สั่งพันธุ์ได้นะครับ ช่วงนี้ก็แนะนำให้เอาเหลืองจันทร์กับมัจฉา มัจฉาผสม ซึ่งมัจฉาผสมม่อนไข่นะครับ มันจะออกดอกทั้งปี เหลืองจันทร์ผสมก็จะออกดอกบ่อย ออกดอกทั้งปี แต่ว่าจะไปออกเยอะๆเอาช่วงหน้าแล้ง กุมภามีนาเมษานั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพา